เบิ่งเด้อ มื้อนี้มากินตำแตง เบิ่ง เบิ่ง แฟนจะว่าจั่งใด ดูดิ แฟนเราดูดิ วันนี้มีการโชว์ขนด้วยนะคะ ขนหน้าอกนะคะ ตำแตงนะคะ เสื้อก็บ่ใส่นะ ดูสีผมเลยนะคะ สีผมนี่กินขาดแล้วค่ะ เดี๋ยวคนสิบ่ฮู้ว่าอยู่โรงงานไทอากินะ ต้องเฮ็ดโตให้คือนะ คือเพื่อนบ้านนะ เบิ่งท่าซดบักแตงสิแซ่บหรือว่าสิเค็ม เบิ่งเด้อ สิแซ่บหรือว่าสิเค็ม สิว่าจั่งใด แซ่บว่าซั่น เกือบเค็มว่าซั่น ตาย บัดทีนี้ จักข้อยสิเฮ็ดจั่งใดแหละ เกือบเค็ม ข้อยว่าสิเอาน้ำมาจาวใส่อยู่ แต่ว่าปลาหมึกแห้งนี่เค็มแน่นอน ปลาหมึกแห้ง แต่ว่ากินได้อยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นสิบ่มีหยังดอก เพิ่นสิโชว์แต่ขนหน้าอกดอกคลิปนี้ ขนหน้าอกกับขนนมดอก โชว์ซิกแพคนะ แนวกินของเฮาก็มีนี่เด้อ ลืมบอกแนวกิน นี่เด้อ ข้าวติ๊บหนึ่ง แล้วก็ตำแตง กะเป่าขี้โก ปลาหมึกเค็มเค็ม แซ่บแซ่บ เนี่ยตำแซ่บกะด้อ บ่อยากสิเว้าหลายดอก กินแล้วก็ขี้ฝอยไป เว้านั่นเว้านี่ขี้ฝอยไปแล้ว คือสิแซ่บอยู่ดอกเพิ่น เบิ่งแต่ปั้นข้าวกิน กินแล้วก็เว้า แล้วก็แนมเบิ่งเมีย แล้วก็กิน แล้วก็ข้าวแล้วก็ติดมือ แล้วก็ยิ้มใส่กล้อง เฮ็ดหน้าหล่อๆ ดอกเพิ่น จักข้อยสิเฮ็ดจั่งใดกับผัวข้อย เบิ่ง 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 เบิ่งเพิ่นเฮ็ด เพิ่นอาจสิว่าเพิ่นหล่อซั้นนะเนาะ โอ้ย หล่อคือเพื่อนบ้านคัก หล่อคือผู้บ่าวพม่านี่ พู้น เพิ่นกินคำบักใหญ่พุ้นเด้ พู้น เพิ่นว่าเพิ่นหล่อ ว้าย คักแท้ดอก สุดยอด ตำแตงกินให้มันเบิดเด้อ เค็มก็กินให้มันเบิดเด้อ เบิ่งแต่ท่าซดก็หล่อแล้ว กิน สุดยอดอีหลีว่า สิกินเบิดบ่น้อ ตำแตงเค็มๆ นี่เนาะ หรือว่าจั่งใดน้อ กินให้มันเบิดเด้อ รอบหน้าสิบ่เฮ็ดให้กินอีกเด้อ กินให้มันเบิด กินไปก็ขี้ฝอยไปดอก เฮ็ดอิหยัง อ้วน สุดยอดอีหลีว่ะ